สวัสดีค่ะ
ชุดเดิม
ชุดเดิมกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ เห็นพวกเรา3คนอย่างนี้นะคะ กลับมาอยู่กับช่วง B'fly lifestyle willvy กับช่วง willvyywhy Reaction วันนี้นะคะก็ Reaction ต่อกันเลยชุดเดิมนะคะกับ Tharntype the Series Season 2 นะคะ เมื่อกี้ EP episode ที่ 2 จบไปแล้ว เรามาดู episode ที่ 3 กันนะคะ กับ episode 3 ตอนที่1
ต่อเนื่องกันเลย
part 1ค่ะ
ยังไงผมก็ไม่ผ่า
เออ
ต่อให้พวกหมอบอกให้ผ่าก็เหอะ
มันจบท้ายด้วยการที่เมื่อกี้เฟียสเจอกับ
ยังไงผมก็ไม่เสี่ยงปะ จะให้ผมกายภาพยังไงก็ได้
ทานเอ้ยไทยไทย
กินยายังไงก็ได้
ไทย
แต่ผมไม่ผ่า แล้วผมต้องกลับมาเล่นบาสได้ด้วย
คนไข้คะ แต่ถ้าผ่าเนี่ยยังไงก็ดีกว่าการไม่ผ่านะคะ เพราะถ้ายิ่งไม่ผ่าแล้วเนี่ยเอ็นฉีกอย่างของคนไข้เนี่ยอาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิม แล้วที่สำคัญเนี่ยอาจจะกระโดดไม่ได้อีกเลยก็ได้นะคะ
ว่าผมไม่สนใจอะว่าอนาคตผมจะเป็นยังไงอะแต่ผมต้องเล่นบาสได้ พูดไม่รู้เรื่องไงวะ
อีอ่ะอีเด็กเวร
อีเด็กเวน
เริ่มไม่ไหวแล้ว
คนไข้จะมีแข่งอีกทีเมื่อไหร่ครับ อีกเดือนครึ่งอะ พวกพี่จะทำยังไงก็ได้ผมเล่นบาสได้ พวกพี่ทำได้ไหมล่ะ
อืมอีเด็กเวน
งั้นมาลองดูสักตั้งไหมล่ะครับ
โอ้โห
อืม
มันเหมือนกันอะ
อุ้ย
เว้ย
โอ้โหน้ำกระจายไปหมด
เด็กสมัยนี้มันอะไรวะ เด็กเวรนั่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา
ไอเด็กเวน
เดือนครึ่งเหรอรักษาเส้นเอ็น จะบ้าเหรอ ใครจะต่อได้ หน้าตาก็ดี หุ่นโอเค นิสัยเสีย
อืม
หน้าตาถูกใจแต่นิสัยถูกตีนว่างั้น
เออ อย่ากระทีก็สิ
เออ
จะบ้าเหรอ
เนี่ยแล้วมันก็แบบมันซ้อมไม่ได้อะเนาะ
เออ เอาถ้าไม่ซ้อมแล้วไปแข่งเลยมันได้เหรอ
มันเก่งอยู่แล้วมั้ง
เออ
ไม่รู้สิ ชอบโต๊ะแบบนี้เนาะ
มันทำงานได้
มันเตียง คิดว่าเมียทำอะไรฮัลโหล งานเยอะชิบหาย
ยิ่งทำโรงพยาบาลด้วยนะ
ขออ้อนหน่อยสิ
มึงจะนอนแล้วเหรอ เดี๋ยวออกไปทำข้างนอกให้ก็ได้นะ
ไม่ต้องหรอก มึงทำอยู่นี่แหละ กูนอนได้
อืม
มึงจำได้เปล่าอ่ะ ว่าวันอะไรอ่ะ
ครบรอบปะเนี่ย ครบ
เออ
วันอะไรวะ
รอบปะเนี่ย มันไม่เคยจำอยู่แล้วอะ
อ๋อ จำได้ดิ
ไม่เชื่อ
กูจำได้นะ
จริงมั้ยน่ะงอนอีกแล้ว
งอนเก่ง
อ่ะไม่ทำแล้วงานอะ
เอา มึงไม่ทำงานแล้วเหรอ
ทำพรุ่งนี้ก็น่าจะทันนะ
เป็นผัวที่ขี้งอนมากอะ
เออ
กู หยุดคิดไม่ได้หรอก
ผม อันนี้แบบ signature look ของเขาเลยเนาะทรงเขาอะเป็นแบบ
กูบอกมึงไงว่า
ในหัวกูอะ
อย่างเงี้ยแล้วก็ปาดตรงกลาง
อืม
แม้แต่ตอนผมก็ยังทรงนี้
มีแต่เรื่องมึงอะไทย
อืม
เขาก็ยังน่ารักกันอยู่ตลอดนะเนาะคู่เขาเนี่ย
อืม
ความหวาน
รักเราไม่เก่าเลยเอ้ย
จุ๊บหัวได้กินมะพร้าวไหมอ้าวไม่ใช่
เอาไม่ใช่
แบบเนี้ย มึงเขินอะ
เขินอะไรวะ
เขินอะ
ไม่ได้เขิน
เออ
น่ารักจังวะ
ไม่ได้เขิน
คุณหมอขุนพล
คุณหมอถอดแว่นคุณหมอน่ารัก คุณหมอน่ารักเนาะตัวเล็กน้อย
อืม
ไลน์คุยเขาอย่า ไลน์คุยกับแชมป์
ช้ำ ใช่หรือเปล่า
กล้าๆหน่อยสิคุณ
เออ
เออ เอาเลยเอาเลย
เอาเลยลูก
นี่มันตั้ง7 ปีแล้วนะ
เออ
เออไม่ได้สักที
มาเจอกันครั้งนี้ต้องอย่าให้หลุดมือนะ
ใช่
เอาว่าวะ
เออเอาเลย
เออ ต้องอย่างนี้แหละ
อ๋อแล้วก็รีมายไปถึงนั่นไงตอนที่มันอยู่ร้านสนุกอ่ะพอเนี้ยมันอยู่ในฝั่งน้องไง ที่ทักไลน์ไปหา
เหรออ้าวใช่เหรอ
จะแนะนำตัวทำไมวะ
ที่มันติงขึ้นไปที่ตอนที่แชมป์ดูตัวสนุกไงก็คือตอนเนี้ยมันเล่าให้ฟังฝั่งของขุนพลไง
อ๋อ อ๋อ เหรอ
เราคือคุณ
เออ
สวัสดีครับแชมป์แล้วคุณนะ
จำได้ปะที่นางพิมพ์เข้าไปอ่ะแล้วแบบ
เออเออเออ
แชมป์เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
เขาถาม
ไม่อันเนี้ยคือเขายังไม่ได้เคยส่งไปเลยไง
อ้าวเหรอ อ๋อครั้งนี้คือเขารีมายใช่ไหมโอเค
เออเขารีมายกลับมา
ก็ว่าดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออว่าจะแบบขุนพลจะเปิดหาแชมป์ยังไงอะไรเงี้ย
เออเออ
เพราะ7 ปีไม่เคยมีไลน์กันอะ ก็มาอีก
มันเหมือนขายตรงเลยอะ
เออช่วงนี้แชมป์พอดีมีเวลาว่างไหม
มีเวลาว่างไหม เรามี
ช่วงเวลาสัก
ผลิตภัณฑ์จะมา
เวลาว่าง2-3 ชั่วโมงไงเดี๋ยวอธิบาย
เรามีผลิตภัณฑ์จะมาเสนออันนี้มันดีมากเลยนะ
เดี๋ยวนำ สรุปก็ยังไม่ได้ทัก
ไม่กล้า
อืม
ไม่กล้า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 
เข้าใจนะเว้ยแบบ
เราแอบชอบเขาอะเนาะ
โอ้ ใครจะกล้าทักวะ แชมป์ว่างปะไหม เราไปเจอร้านอร่อยไปกิน
เออ
ข้าวกัน อุ้
เฮ้ย
ย
ฉันว่างปะ
ฉันว่างปะ
เราไปเจอแล้วเราไปกินข้าวไหม
เฮ้ย มันตรงไปปะวะ
<laughs>
ส่งไปแล้ว
หรือว่าไม่ใช่หรือว่าเพิ่งพิมพ์คุยอีกรอบเงี้ยหรอ
มันตรงไปอะ ลบดีกว่า
เอออาจจะพี่
ก็ไม่รู้อะ
ลบ
ลบได้เหรออันเซ็ต
ลบอย่างนี้ต้อง
ไป
ว้าว น่ารัก
จริงเหรอวะ
โอ้ย mission complete
เฮ้ย
ใส่แว่นก่อน
เฮ้ยแม่แม่
ใส่แว่นด้วย
Yes
แค่เขาตอบรับมันก็ใช่แล้ว EP 3 part 2พาค่ะเริ่ม
จบเมื่อกี้จบด้วยเลยนะ
เมื่อกี้จบด้วยชวนกันไปกินข้าวขุนพลกับแชมป์นี่ไง
โหกินข้าวจริง
เรามีร้านอร่อยเขาจะมาเดทกันสองคน
แค่วันเนี้ยเทคโนมา เราก็ดีใจแล้ว
สายตาคือออกว่าไม่ได้เทคโนมาหรอกแค่แชมป์มาก็ดีใจ
น่ารัก
ตาใครด้วย มาทำไมเทคโนมาทำไมเขาจะมาเดทกันฮะ
แสดงว่าแชมป์ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรก
ใช่เขาอยู่ด้วยกันปีหนึ่งไงแล้วอยู่เป็น roommate กันเขาอาจจะดูแลกันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งแต่เราไม่ได้เห็น part นั้นไง แต่พอแบบ
กินข้าวดีกว่า
หมอก็เลยอาจจะเอ้ยชอบ
หมอก็เลยคิดไปแล้วไงแต่แชมป์อาจจะไม่รู้ยังไม่รู้คิดหรือเปล่า
โอ้อันนี้ด้วย
อ้าวนี่ก็มากิน
พร้อมไหมคะ
เจ้าหญิง
พี่พรไลน์มาว่าจะถึงแล้ว
พร้อมสิครับเจ้าหญิง เพื่อพี่ชายแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะพี่ทอนจะได้เลิกห่วงธัญญาสักที
ธัญญาสวย
ธัญญาเป็นดาราแล้วนะ ธัญญาเป็นดารา ในเรื่องก็เป็นดาราเหมือนกัน
มันจะให้ไทยปะ
โอ้โหเพิ่งเคยเห็น
ดูพิเศษจังค่ะ
เพิ่งเคยเห็นแฟนพี่ทอน ดูรุกผู้ใหญ่เนาะ
อะไรล่ะ พี่แค่อยาก
ก็เขาดู
พาแฟนดินเนอร์ด้วยเฉย
พี่ทอนก็ดูแบบผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สุขุมอะเนาะ
ต้องเป็นร้านดังแถวเยาวราช ไม่ก็หาไทยเผ็ดจี๊ดถึงใจนี่นา จำได้ไหมคะว่าเรามาร้านแบบนี้กันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้ พี่แค่อยากทานข้าวกับแฟนแค่นี้เอง
แน่ใจนะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดมาจนหาทางกลบเกลื่อน
ทำไมแอมมองพี่เป็นคนอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่ต้องมาแปลกใจหรอก พิรุธน่าดู ไม่รู้นี่งงแล้วนะ
มีดอกมงดอกไม้
คุณแม่แอมท่านเพิ่งกลับมาจากเกาหลีอาทิตย์นี้ว่าจะเข้าไปที่บ้านคุณลุงคุณป้าท่านว่างหรือเปล่าคะ
แล้วนี่เมื่อไหร่แอมมา จะเรียกพ่อกับแม่พี่ว่าแดดกับแม่สักทีเหรอคะ
ไม่ต้องมาหยอดให้เขินเลยค่ะ ตกลงพวกท่านอยู่หรือเปล่าคะ
ไว้เดี๋ยวพี่จะถามให้
ธัญญามาก แต่ธัญญาว่าถึงเวลาที่เขาต้องมีตัวจริงแล้ว แล้วมีแค่ผู้หญิงคนเดียวที่ธัญญายอมให้ คนที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ
ทำวิดีโอให้
แม้แต่ตอนที่พี่ทอนอ่ะเป็นเผด็จการแล้วยังจะห่วงน้องอีก ดังนั้นครั้งนี้ธัญญายอมให้ค่ะ พี่แอมคะพี่แอมลองหันไปข้างหลังสิ
เฮ้ย
ก่อนที่แอมจะตอบ พี่ทอนต้องตอบแอมก่อน ในชีวิตพี่ทอน มีคุณป้าเป็นอันดับหนึ่ง มีน้องธัญญาเป็นอันดับที่สอง
ดังนั้น พี่ธรต้องสัญญาว่า พี่ธรจะมีแอมเป็นลำดับที่3คนเดียวและตลอดไป แอมถึงจะตอบ
ถ้าพี่ให้เป็นที่สามตลอดไป แอมจะไม่โกรธพี่ใช่ไหมคะ
แอมรู้ตั้งแต่วันที่ตกลงเป็นแฟนกับพี่ธรแล้วค่ะ
ไม่ได้เป็นที่หนึ่งเป็นที่
อืม
ที่สาม
แต่ เขาคือคนที่รักครอบครัวไง
เออให้ครอบครัวอันดับหนึ่ง
ใช่มันก็คือสิ่งที่คนมนุษย์คนมันก็คงทำอ่ะ
เออ ไม่ใช่ให้เรา
แต่งงานกันนะ
ใช่
ครอบครัวเออ
คนที่รักครอบ
พูดเองเอง
พูดเองเลยจ้าเป็นผู้หญิง fierce มากไม่เป็นไรค่ะอยู่เรียนอังกฤษมา
ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ
ไม่จำเป็นให้ผู้ชายพูด ร้องไห้
เอ้ยน่ารักอะ
อุ้ยตายแล้วผู้หญิงตัวใหญ่กว่าอีกตอนเนี้ย
คงจะเสร็จจากงานแล้วยังไม่เจอไทยปะ
อื
อ๋อ
ม
ยินดีด้วยนะครับพี่ธร
อ้าว จบตัดจบแบบง่ายมาก